นะคะลูกค้าราคาไม่แรงที่สำคัญ
เส้นใหญ่ๆแบบนี้ ราคาแค่หลักร้อยนะคะ
นะคะ
หลักร้อยค่ะพี่ไม่ใช่หลักพันหลักหมื่นนะ
ราคาไม่แรงที่สำคัญความหมายคือดีมากๆ
สร้อยคอเส้นเนี้ยบอกเลยว่าลายนี้นะ
ใครที่สะสมนะลูกค้าคะใครที่สนใจ
ยอดฮิตยอดนิยมและขายดีมากๆค่ะเป็นสร้อยคอลายโซ่ญี่ปุ่นนะคะ
แจ้งตั้งแต่ มา แอด มาแค่เรา
ส่วนตัวจี้นะพี่นะจะเป็นจี้ตัวอักษรนะคะ
ทองก็ แล้ว
สาม ดี แบบนี้ให้เป็นพื้นหลังสีขาว
นะ
เป็นสีขาวมุกเลย
ที่มอง
ตัวจี้นะคะมีชื่อเรียกว่าจี้อากิระลงยาสีขาว
แล้ว
ให้ไปพร้อมกับตัวสร้อยแบบนี้ ได้ทั้งสร้อยได้ทั้งจี้ในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้น เป็นงานเกรดพรีเมียมเลยเกรดเดียวกันกับเกรดขึ้นห้าง แล้ววันนี้พี่จ๋าสั่งซื้อกับหนูไปลูกค้ารอรับสินค้าไม่นาน สองวันไม่เกินสามวันลูกค้าก็คือได้รับสินค้าแล้ว เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ ตัดเองแพ็คเองนะคะลูกค้าขาประกอบเองและจัดส่งให้เองค่ะพี่ งานสวยสวยจึ้งเลย สามารถปรับระดับความยาวได้ สาวอวบสาวเจ้าเนื้อใส่ได้ ราคาไม่แรงราคาจับต้องได้ แรกๆที่เห็นอุ๊ยคิดนะ อันนี้คือส่วนตัวนะคิดอุ้ยทำไมมันเส้นใหญ่จังเลย พี่แต่พอได้ใส่นะ เป็นสร้อยคอเส้นโปรด เป็นสร้อยคอที่ใส่ติดคอแล้วคือสวย สวยจริง ใส่ออกงานก็ได้ ใส่ถ่ายรูปก็ได้ ใส่ไปตามคาเฟ่ก็ได้ ใส่ได้กับทุกชุด ใส่แมทกับทุกโอกาสพี่ขา ถ้าใครไม่อยากพลาดงานแฟชั่นที่สวยๆ ราคางบแค่หลักร้อย สนใจกดเลือกตัวอักษรในตะกร้าได้เลย และถ้าใครอยากให้รีวิวสร้อยคอลายโซ่ญี่ปุ่นกับจี้ตัวไหนพี่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ